หนุ่มกรรชัยโชว์เหนือแฉข้อมูลลับเม้งหนึ่งในคนพูดเหยียดคนอีสาน ยังคงเป็นประเด็นที่ร้อนแรงไม่แผ่วเลยจริงๆหลังจากที่มีกลุ่มคนพูดเหยียดคนอีสานผ่านคลับเฮาส์ ซึ่งก่อนหน้านี้น้องแพนดาวติ๊กต็อกที่เป็นหนึ่งในนั้นได้ออกมาเปิดใจผ่านสื่อ ทว่าด้วยสีหน้าและท่าทางต่างๆทำให้พิธีกรดังอดไม่ได้ที่จะถามกลับ พร้อมกับฝากข้อคิดให้กับกลุ่มคนที่เหยียดคนอีสานว่าก่อนที่จะไปกล่าวหาคนอีสานกินหมา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตัวคนพูดต้องเอาหมาออกจากปากก่อนเกี่ยวกับเรื่องนี้ขณะที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่ได้มาดำเนินรายการข่าวใส่ไข่ หลังจากที่เจ้าตัวได้จัดรายการโหนกระแสมาแล้วนั้นซึ่งมีช่วงตอนหนึ่งที่หนุ่มกรรชัย ได้พูดถึงกลุ่มคนที่ตั้งกลุ่มในคลับเฮาส์ที่กำลังกลายเป็นประเด็นแฮชแท็กคลับเฮาส์ท็อปิก โดยหนุ่มกรรชัยได้ระบุว่าตนได้เชิญกลุ่มคนเหล่านี้ให้มาออกรายการของตนแล้ว แต่ตนก็เชิญว่าพวกเขาไม่กล้าปรากฏตัวหรอกอีกทั้งยังบอยอกด้วยว่าอันที่จริง ข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มนี้ในมือตนก็มีเยอะมากโดยเฉพาะคนที่ชื่อเม้ง เนื่องจากคนที่ชื่อเม้งคือคนที่มีประเด็นกับหนุ่มกรรชัยซึ่งเจ้าตัวได้ระบุข้อมูลที่ตนเองทราบมาว่า ก่อนหน้านี้เขาใช้ชื่อว่าเผือกแต่อันที่จริงแล้วเขาชื่อบอลอีกทั้งเขายังเป็นคนที่เคยมีคดีความ ทั้งทำร้ายร่างกายคนอื่นอย่างโชคโชนเช่นฟันหน้าคนอื่นบ้างหรือแม้กระทั่งทำร้ายผู้หญิงท้อง ผมรู้ชื่อจริงนามสกุลจริงบ้านช่องอยู่ที่ไหนผมก็มีข้อมูลตรงนี้ซึ่งคนชื่อเม้ง นี่คือคนที่ด่าผมด้วยหนุ่มกรรชัยระบุอย่างไรก็ตามในขณะที่พิธีกรร่วมอย่างมดดำคชาภาและรถเมล์คนึงนิดเองก็ได้แสดงความคิดเห็นว่า ประเด็นนี้กลุ่มคนที่ตั้งห้องคลับเฮาส์นั้นไม่ควรอย่างยิ่งที่จะไปเหยียดคนอื่น